สวัสดีครับวันนี้กับพบผม B.E.Z Accel นะครับวันนี้เราก็อยู่เกม Fall Guys กันอีกแล้วนะครับตอนนี้ผมซื้อไมค์มาใหม่แล้วนะครับก็มา cast ให้เต็มที่เลยนะครับมา ลุยกันเลย Door Dash ว้าว ด่านนี้ต้องใช้ดวงเป็นอย่างมาก หรือมันมีประตูที่แตกต่างวะแต่ดู รันดีครับอยู่ข้างหน้าแบบดึงหาพ่อมึงเหรอ เออสวย กำลังนำโด่งดีๆแม่งดึงกูเฉยเลย อะไรครับเนี่ย เชื่อผมทางนี้ตามมาเลยนี่เดจาวูนะเปิดประตูแบบระดับพระการแปะเอาไม่ใช่ เอาโอ้โหอะไรวะ คนเริ่มเยอะแล้ว แบะโอเคตรงกลางนะครับเอาเน่งโดดชนกูอีก มา ตรงกลางอีกแล้ว อะไรวะเนี่ยชอบไปตรงกลางกันเหรออ้าวขอบว่ะฮึบไม่อุ้ยปิวปิวเฮ้ยอุ้ยยืนยืนเร็วอยู่ตานี้ไปแล้วจ้า ฟิว เรียบร้อย อ้าวนี่ทำอะไรเนี่ยเพิ่งมาเหรอ โอ้จิงส์ว้าย วิ่งไล่จับแบบเป็นฝูง ทีมไหนโดนจับหมดก่อนแพ้ครับ <coughs> ต้องตั้งใจเล่นแล้วสินะ ถ้ายังไม่โดนจับก็หนีไปซะแต่ถ้าโดนจับแล้วก็ไล่ซะ สีอะไรวะ สีเหลือง สีฟ้าตรงนั้นครับวิ่งทางนู้นดีกว่า แต่ทางที่ดีอยู่ตรงกลางไว้ก็ดีเหมือนกันโอ้ย เพื่อนไปจิ้งมันเร็ว ไปจิ้งมัน ฮึบนี่มายืนบนแผ่นนี้ครับแล้วก็ปล่อยไปเอาชิบหายแล้วเหลืองกูโดนละ เฮ้ยสีเหลืองทำบ้างเพื่อนทำงานบ้าง ไปจิ้งมัน อย่าดึงกูดิเสียวแล้วเนี่ย เริ่มมาแล้วครับ ไอ้พวกตัวประหลาดมันมาแล้วโอ้สีเหลืองนำละนำละ อุ้ยเชี่ยมันมาแล้วโอ้โดนกูเฉยอ้าวเศษหมดดิเศษหมดเศษหมด <laughs> อ้าวสวัสดีพ่อหนุ่ม เงย เพื่อนไม่โดนจิงส์ไปแล้วอ๋อเดี๋ยวทำไมจู่ๆแม่ง จะตามกันทันแล้ววะเฮ้ยไม่เป็นไรสีมันจะหมดแล้วตัวเร็วเยี่ยม เกมไวดีวะ เลย จัมคลับโอ้เคยเล่นผ่านนะครับแต่ว่า แต่ก็เคยแพ้เหมือนกัน มา ส่วนใหญ่จะแพ้เพราะคนอื่นมันโดนปัดมากระเด็นใส่เราแล้วเราก็รับแรงกระแทกมันนั่นแหละแล้วเราก็ตกไปเลยแต่มันไม่ตก เฮ้ย มาฮึบนี่กระโดดก่อนเลยรีบโดดก่อนที่ไอ้สองเส้นนี้มันจะบรรจบพร้อมกันนะครับไม่งั้นตายเฮ้ยเกือบ แต่ที่จริงเราเล่นอย่างนี้ก็ได้นะครับเราเล่นแบบไม่ต้องตื่นเต้นอะไรมากโดยไม่ต้องการไปวิ่งแต่ว่ารอมาแล้วก็กระโดดนะครับ ฮึบนี่ โอเคมันบรรจบกันมุมนู้นนะครับตรงนี้ไม่น่าจะบรรจบมั้ง ฮึบอย่าชนเราอย่าชนเรา ยืนอยู่ห่างๆกันไม่ได้ social distancing ไม่รู้จักเหรออุ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว เอ้ยห่างกันสักระยะนะเธอ อย่ามายุ่งนะครับอุ้ยเชี่ยชิบหายแล้วอุ้ยเกือบ เฮ้ยเกือบฮึบนี่ social distancing อีก3คนนั้นแล้วเราจะไม่ใช่3คนนั้นที่จะตกรอบนะ ฮึบนี่โอ้ยอย่านี่ไอ้พวกชอบเด้งนะครับเฮ้ยเดี๋ยวชิบหายแล้วเฮ้ยโอ้โหเราเป็นคนที่เคยที่ตกลงไปแล้ว มันมาพร้อมกันกับแท่นข้างบนใครจะไปหลบได้วะ The Willy Geek มา รอบที่2ครับของ part นี้ เราจะไม่ตกไปอีกแล้วนะเราจะต้องเอาที่1ในเกมนี้ให้ได้ถึงแม้ว่าจะไม่เคยได้ก็ตาม มา2 1ถึงจะอยู่ท้ายแถวแต่เราก็แซงได้เหมือนเดิมเพราะเราจะดึงมันมาไงแต่ดึงไม่ถึงว่ะ ดึงไม่ถึงว่ะดึงไม่ถึงก็ไม่ดึงครับฟิวน่าไอ้พวกนี้มันไม่ล้มแน่อ๋อ ล้มได้แต่อย่าลากผมไปด้วยสิไอ้พวกนี้นี่ นี่แน่ ไปแล้วครับ ฮึบมาหลบได้ โอ้ยโอ้ขอบคุณที่ดันมานะครับ ชุบอ้อ ไอ้พวกบ้านี่ ฮึบไม่ไปแล้ว รันนะครับวิ่งแข่ง ไม่มีใคร จะ ผ่าน นอกจากผมต้องผ่านคนอื่นไม่รู้ล่ะไปแล้ว มา ฮึบ ปั่นมนุษย์ยูมุบอ้าว perfect ครับ อ้าวแล้วทำไมเสียง save ไม่ขึ้นวะอ๋อเอาเพิ่งขึ้นนะก็ดี ก็ดีกว่าไม่ขึ้นเลย นี่ บดุป้าปะดุปะดุป้าฮึบนี่ผ่านแล้วผ่านแล้วอุ้ยไอ้นี่ปัดมาซะแรงเลยขอเป็นคนที่6ได้ไหมจ๊ะ ฮึบเอามันได้ที่6หรือได้ที่7วะไม่เป็นไรนะ ไม่สำคัญ สำคัญแค่ผ่านก็พอ Perfect Match ด่านลอกการบ้านในตำนาน จำไม่ได้ก็ลอกเพื่อนนะครับ ความจำเป็นสิ่งที่จำเป็นครับดังนั้นก็จำไว้ซะ จำไว้ว่าเขาไม่ได้รักนาย ส้มองุ่น องุ่น ส้มองุ่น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 ส้ม จำได้แล้วแหละสองอันจะไปจำยากอะไรวะ ส้มครับอย่าดึงหาพ่อมึงไอ้สัตว์ นี่เปรตจะไปอยู่กับมึง <laughs> กล้วยองุ่นเชอรี่อันนี้อะไรแตงโมวะเอ้าแม่งอันเดียวกันอีก กล้วย องุ่นเชอรี่ เอ้าเชี่ยอีกอันนึงอ่ะ องุ่นที่เรายืนปะอันที่เรายืนนี่แหละ เอ้ยดึงหาพ่อมึงเหรอเฮ้ยเฮ้ยเอ้าเฮ้ยเชี่ยโอ้โหไอ้พวกชั่วเกือบละเกือบละเกือบละบอกเลยว่าเกือบละ แอปเปิ้ลแตงโม เชอรี่ องุ่นกล้วยส้มโอเคมีทุกแบบเลยใกล้ๆเรา ถ้าเป็นส้มอยู่ข้างหลังเราอ้าวส้มครับ ส้มครับ อย่าดึงอย่าผลักกูนะไอ้พวกชั่ว เกือบละเกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบจะแพ้ในด่านนี้แล้ว จำคลับอีกแล้วมาแก้มือดีกว่ามา ถ้า <laughs> อยากจะให้แก้มือขนาดนั้นก็เข้ามาเลย ไม่พลาดแล้วครับสัญญาว่าจะไม่พลาด เราอยู่ไหนวะ ตัวนั้นหรือเปล่าตัวใต้คานนั่นไงว่าแล้วตัวใต้คานจริงด้วยมางั้นเราก็วิ่งไปโดดข้างหลังก่อนเลยแล้วกัน ฮึบมาแล้วจ้า อุ้ยเดี๋ยวทำไมมันมาเร็วจังข้างบนเนี่ยฮะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วอุ้ยจะวิ่งตกไม่ได้นะครับ นี่ก็วิ่งดันเลยเหรอเฮ้ยเฮ้ยมันเป็นแผนที่ดีนะเฮ้ยมันเป็นแผนที่ดีว่ะเพื่อนเฮ้ยทำไมนายฉลาดอย่างเอาด้วยกูเอาด้วย เฮ้ยอย่าขวางดิวะ ไปด้วยไปด้วยไปด้วยวิ่งตามคานดิฉลาดฉลาด ตามแล้วตามแล้วครับ ตามแล้วจ้า เฮ้ยอย่าวิ่งเบียดดิวะ เฮ้ย ฮึบเกือบ แล้วจ้าเกือบแล้วมันเริ่มผลักไวแล้วครับตอนนี้เราใช้แผนแบบเพื่อนไม่ได้แล้วฮึบดังนั้นก็เอาอย่างนี้แล้วกัน 3 2 1ฮึบนี่ทันอยู่ครับ1 2 3นี่เราต้องจับจังหวะดีๆครับเฮ้ยมันมาพร้อมกันวะ ยุ้ยเกือบจริงๆนะครับรอบนี้เฮ้ยอย่าดึงหักข้อนี่ ไปเลยจ้า พวกชั่วนี่จะดึงแขนเราไม่ได้แดกบอกเลยว่าไม่ได้แดก มันมาพร้อมกันอีกแล้วอุ้ยเด้งสกไกลเลยเยี่ยมยอด ได้เอ่ยทิปโทโอ้โหด่านนี้ ผู้กล้าเท่านั้นที่จะผ่านแต่ผู้กล้าบางคนก็ล่วงได้เหมือนกัน ดังนั้นคนขี้ขลาดแต่ไม่สุดขี้ขลาดแต่ไม่ขี้ขลาดที่สุดก็จะผ่านนะครับ มา 3 2 1เราจะเป็นผู้กล้าแค่รอบแรกก็พอนะครับวิ่งพอเรารู้ว่าอะไรเป็นอะไรเอาผ่านเฉยเอาผ่านเฉยฮึบเฮ้ยอ้าวได้อยู่ เอาลงไปพวกหน้าโง่ อ้าวทางนี้ทางนี้ แล้วจะเบียดกูทำไมเนี่ย ไอ้พวกบ้านี่ ทางดีมีมึงไม่ไปมาอะไรเนี่ยโอ้ทางนี้ไม่ผ่านโอเคโอเคโอเคผมไปทางพวกคุณก็ได้ เฮ้ย อ้าวอย่างนี้ก็ตกรอบอะดิ เฮ้ยยังว่ะ ยังว่ะเฮ้ยยังว่ะ เฮ้ยยัง มีหวัง <laughs> เกือบแล้ว อ้าวเฮกซากอนยิบหายและเกลียดด่านนี้มากๆเลย ทำไมต้องเป็นด่านนี้ เกลียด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 จริงๆ มา ด่านนี้ต้องกระโดด กระโดด control นี่ดึง จึงเฮ้ยจึงจึงจึงเฮ้ยโอ้โหอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย เฮ้ยจะไปเฮ้ยแย่แล้วฮุบไปดู ฮุบเฮ้ยอย่า ฮึบอุ้ยแย่ละ เริ่มมั่วละเริ่มมั่วแล้วผมไม่เล่น step นั้นดีกว่าผมเล่นไม่เป็นว่ะผมเห็นคนอื่นใช้แต่ผมทำไม่เป็นว่ะ ผมเดินเอาก็ได้ นะ ผมเดินเอาก็ได้ ฮึบ ฮึบค่อยๆเดินไปครับฮึบเฮ้ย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 เมาส์เริ่มติดแล้วเมาส์เริ่มติดแล้วไม่ได้ติดอะไรแล้วแบบมือเริ่มเกร็งแล้วเมาส์ไม่ขยับตามฮึบ ฮึบ มันมียังเหลือพวกข้างบนป่ะวะไอ้พวกเก่งๆมันจะค่อยๆกระโดดเอาไปแต่ว่าผมไม่เก่งไงผมเล่นไม่ค่อยเป็นอุ้ยอู้อู้ลงไกลเกินอู้อู้ เกือบแล้วลงมาต้อง2ชั้นแน่โอ้โหบ้าเอ้ย แล้วชั้นต่อไปเป็นชั้นสุดท้ายด้วยแล้วถ้าไอ้พวกนั้นมันเหยียบเราไม่เหลือให้เราล่ะฮึบ ไม่ยอมหรอกนะ ฮึบไม่ไปแล้วจ้าฮึบ ฮึบเย้ย แย่แล้วเหลือแค่ไม่กี่ชั้นแล้วด้วยฮึบ ยังเหลือคนข้างบนอยู่หรือเปล่านะฮึบเฮ้ยไม่นะอุ๊บอุ๊บอุ๊บ เฮ้ย เราโอเวอร์หรือว่าเฮ้ย What the fuck ได้ที่หนึ่งว่า ก็มาดิครับ เย้ ยูฮู ดูดู เรียบร้อยนะครับได้ที่หนึ่งกันมาแล้ว ไม่ไดโม่นะจ๊ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยก็ติดตามคลิปอื่นคลิปต่อไปต่อจากนี้ด้วยครับมาตื่นเต้นเกินไปละมาชนะครั้งแรกก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย